เรื่องสามร้อยเนี่ยส่วนตัวดิฉันเลยนะคะดิฉันว่าการทำอันเนี้ยถูกเพราะพนักงานคน คนเยอะๆหลายล้านคนได้ประโยชน์ บริษัทเนี่ยโดนไหมทาง เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี บอกเลยต่างจังหวัดอาจจะมีโดนบ้างนะคะแต่ดิฉันว่า จะลำบากช่วงระยะสั้น ถ้าผ่านไปได้เราจะมี เอส เอ็ม อี ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วอย่างที่บอกนะคะเป็นช่วงที่ควรจะลงทุนมากๆ แล้วทางธนาคารเราก็มี policy ว่าเราจะเข้าไปช่วยเขาถ้าเขาต้องการกู้เงินเพื่อไปลงทุนในขยายทางธุรกิจเพิ่มประสิทธิภาพ นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดนะคะ สั่งอะไรทุกอย่างนี่ถูกหมดเลย ถูกมากๆเลย แล้วเวลานี้เดี๋ยวจะผ่านไปนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกเอ่อ exchange ก็ถูก ลูกค้าที่ต่างประเทศขายราคาก็ถูกมาก เขาต้องการหาลูกค้า